สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศสวยๆนะครับอตอนพระอาทิตย์กำลัง จะตกดิน มาให้ชมนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ ตำบลชะอมนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับอยู่ในเวิ้งเขานะครับ รอบๆเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของ ภูเขาลูกเล็กลูกน้อยนะครับเป็นภูเขาลูกย่อยๆนะครับของเขาใหญ่นะครับ ฝั่งที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของวิวที่ดินก็จะเป็นภูเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน กับเจ็ดสิบสามตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับอยู่ที่ตำบลชะอมนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับออยู่รอยต่อระหว่างตำบลชะอมกับอำเภอบ้านนาของนครนายกนะครับ สภาพของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นที่ดินที่อยู่ในเวิ้งภูเขาเลยนะครับ ส่วนวิวที่เราเห็นด้านหน้าไกลๆนั่นก็คือจะเป็นวิวของเทือกเขาใหญ่ ส่วนภูเขาลูกย่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นเขาลูกนะครับเป็นเขาลูกย่อยๆของเขาใหญ่อีกทีนึง ที่เราเห็นด้านหน้าไกลๆนั่นคือจะเป็นเทือกเขาใหญ่ นะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ มีไฟนะครับมีเสาไฟแล้วก็มี ไฟสายไฟแล้วนะครับแต่น้ำเนี่ยก็จะต้องเดินจากบ้านหลังสุดท้ายบ้านหลังสุดท้ายที่มีที่มีบ้านคนนะครับก็จะห่างจากที่ดินแปลงเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ สำหรับใครที่จะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็จะต้องเดินน้ำเองประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับสองงานกับอีกเจ็ดสิบสามตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับแล้วก็ ในตัวแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีบ่ออยู่หนึ่งบ่อก็จะเป็นบ่อบัวนะครับ ในเนื้อที่ของบ่อบัวเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่ของเป็นที่อยู่ในเนื้อที่ของนสสามกแปลงเนี่ย บ่อก็จะได้บ่อบัวเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่อบัวจะอยู่ในที่ดินของแปลงนี้นะครับ สนใจที่ดินในเวิ้งเขานะครับบรรยากาศของ ภูเขานะครับธรรมชาติ นัดดูที่ดินนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับสวัสดีครับ